สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปรูน่าประจำวันคลิปที่ สามร้อยเก้า นะ วันนี้ ทุกคนก็ได้ยินข่าวนะว่าตัว Binance ถูกองค์กรองค์กรหนึ่งนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยฟ้องนะก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าผมมองว่า มันเหมือนเป็นแผนน่ะนะฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยตัวเซกเองก็พยายามจะฟ้อง Binance นะ มันก็เหมือน เอาง่ายๆตัวเซกเองเนี่ยโดน Coinbase ใช่ไหมฮะก็คือมีการฟ้องกันไปกันมากับ Coinbase เขาก็มองว่า เออตัวเองคงจะรับมือยากนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Coinbase ก็ฟ้องกลับนะก็เลยมีอีกหน่วยงานหนึ่งเกิดขึ้นมานะมาหาเขาเรียกว่าแผลของ Binance เพื่อฟ้องนะน่าจะเป็นเรื่องการเทรดโดยใช้บอทอะไรประมาณนี้แหละ นะฮะแต่ประเด็นปัญหาคือผมไม่ได้มองแบบจุดย่อยผมมองแบบภาพใหญ่ มองภาพใหญ่ยังไงฮะถ้าเกิดคุณดูตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยตั้งแต่ตัวเฟดเองเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าธนาคารมันจะเจ๊งนะ ผลสุดท้ายมันก็เจ๊งนะฮะแล้วก็ตัวเซกเองเนี่ยก็จ้องเล่นนะฮะเล่นจริงๆเล่น Ripple มาก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยตัวเองก็สนับสนุน เอฟ ที เอ็กซ์ นะไปไปมามา เอฟ ที เอ็กซ์ โกง นะฮะโกง ผู้ใช้นะโอนเงินผู้ใช้ออกไป ก็อ่าก็ถือว่าเป็นข้ออ้างที่เอามาเล่นพวกกระดานต่างๆนะว่าทำผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นเหมือนคล้ายๆว่าจะผลักดันเนี่ยนะให้ตัวกระดานต่างๆเนี่ยออกไปจากสหรัฐอเมริกาไงก็ไม่รู้นะ เออโดยที่นะอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็เสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซี บี ดี ซี แล้วก็เกิดมลรัฐต่างๆก็เริ่มนะออกวีโต้นะ วีโต้ในสองแบบก็คือวีโต้เลยหรือเสนอร่างกฎหมายสวนเข้าไปเลยนะให้อนุญาตให้บิตคอยน์หรือคริปโตเนี่ยเป็นเงินเป็นอะไรพวกนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นผมมองว่ามันเป็นเรื่องเอ่อกำลังที่จะหาเหตุสร้าง ซี บี ดี ซี เพื่อสร้างสกุลเงินใหม่ในการที่ เอ่อจะ รีเซ็ตหนี้นะที่เราก็รู้รู้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะฮะแต่ไอ้ทฤษฎีสมคบคิดส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นจริงตามนั้นนะนะ อันนี้ก็ว่ากันไปผมก็ว่าเป็นไม้หนึ่งไม้เด็ดนะแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยในเอเชียเองโดยเฉพาะฮ่องกงเองเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือนะเออในการที่จะเปิดนะคริปโตบ้างอะไรบ้างพยายามที่จะให้สินเชื่อดึงดึงดูด ในเมื่อ คุณอยู่อเมริกาไม่ได้คุณก็มาอยู่ฮ่องกงเลยนะแต่กระดานจะเปิดมิถุนาฉะนั้นผมก็เชื่อว่าพวกกระดานต่างๆที่ถูกบีบเนี่ย นะฮะจากประเทศหนึ่งเนี่ยก็จะมาอยู่ที่นี่นะพอมาอยู่ที่นี่เงินทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงก็จะไหลเข้าตรงนี้นะฮะก็สนุกดีเหมือนกันนะเออประเด็นปัญหานี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองนะแต่ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยวิตกนะเพราะอะไรเพราะว่าการที่เขาเล่นกระดานเนี่ยเขาไม่ต้องการให้พวกทรัพย์สินโดยเฉพาะเงินนะที่มีการ ฝากอยู่ในธนาคารถูกถอนมาอยู่ใน Bitcoin เพราะว่าเขารู้นะว่าตอนนี้เนี่ยคนถอนเงินนะเพราะกลัวว่าธนาคารจะ ล้มใช่ไหมก็ถอนเงินสดออกมามาซื้อ Bitcoin ก็เล่นกระดานซะก่อนเลยในจุดที่มันเอาไว้ซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็สร้างความไม่น่าเชื่อถือ นึกออกไหมฮะในมุมหนึ่งธนาคารล้มอีกมุมหนึ่งก็สร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับกระดานนะเพื่อไม่ให้เงินเนี่ยมันถูกถ่ายโอนไปอยู่หลุมหลบภัยชนิดนี้นะเพื่อมีมูลค่าแข็งตัวขึ้นมานี้ ก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ต่างๆนานาที่ทำมาตลอดทั้งปีที่แล้วนะอ่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อีกอันนึงอย่างที่บอกนะฮะว่าเราก็รู้อยู่ว่าช่วงเวลาต่างๆเนี่ยผมก็ให้ไทม์ไลน์ไปหมดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามัวมานั่งเฝ้ากราฟนะดูเขียวดูแดงดูเขียวดูแดงเงี้ยมันก็หวั่นไหวไปตามอารมณ์ของตลาดนะในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงเวลามันเป็นบล็อกเป็นบล็อกของมันใช่ไหมผมก็พูดไปไปในคลิปไหนอะที่บอกว่าการขึ้นของบิตคอยน์ในพระศุกร์ต้องอังคารใช่ไหม เออหลายคนก็ไปคำนวณส่งการบ้านมาดูแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวพระศุกร์มันจะย้ายนะ ฉะนั้นแล้วมันจะมีช่วงสั้นๆในช่วงต้นอ่าปลายเดือนมีนาถึงกลางเดือนเมษาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดี และอาทิตย์มันจะย้ายเข้ามาในช่วงหลังสงกรานต์คือสิบสี่เมษาไปเนี่ยมันจะร่วมกับราหูแล้วละไอ้ดาวพฤหัสมันยังไม่เข้าอ่ะช่วงนั้นมันก็อาจจะพีคๆนิดนึงมันอาจจะทิ้งหางลงมานะแล้วก็ บดีก็ดาวพฤหัสเข้าหลังวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าเมษายนไปแล้วมันก็จะมีช่วงสิบสี่ถึงสิบเก้าอ่ะ นั่นก็จะเปราะบางนิดนึงในช่วงสงกรานต์นะนะ แล้วก็เรารู้ช่วงเวลาอยู่แล้วผมก็มองว่าเอ้ยมันก็ มันก็เป็นบล็อกบล็อกของมันน่ะนะเออคุณจะทุกข์จะร้อนอะไรคุณก็ดูไปลักษณะเราถือยาวนะเราไม่ได้เล่นสั้นนะอีกข้อหนึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโอกาสที่จะถึงหนึ่งบาทเนี่ยมันคือการเป๊กนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ให้ช่องทางในการเข้าไปดูนะก็คือ Twitter เนี้ย เนี่ย Twitter ทางการเนี่ยนะของ Terra Classic ทางการเนี่ยเขาก็แชร์นะบทความภาษาอังกฤษที่เป็นการพูดคุยระหว่าง dev ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับดันแคนเลยนะว่ามันสามารถทำได้นะแล้วผมก็แชร์เรื่องดันแคนเนี่ยจะ peg กันที่เท่าไหร่ บางคนก็อาจจะดูว่าเอ้ยมันเป็นการที่ ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเลยผมก็ยังพูดย้ำอยู่ว่าตัวดันแคนเองก็ไม่ได้บอกว่าทำพรุ่งนี้นี่ เขาบอกว่าเขาทำเนี่ยนะเขาจะทดลองเนี่ยประมาณช่วง คิว สาม นะแล้วตั้งแต่ตุลาไปเนี่ยก็คือการ peg นะตั้งแต่ตุลาเขาก็บอกว่าตั้งแต่ตุลา ตุลาปีนี้ไปจนถึง คิว หนึ่ง ของปีหน้านะ คิว หนึ่ง ของปีหน้าเพื่อจะให้เกิดก่อนเนี่ยการเขาเรียกว่า halving ของ Bitcoin นะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือแผนของดันแคนนะ นะส่วนแผนของอาจารย์คิมของคนอื่นหรือของ dev คนอื่นซึ่งอยู่ในเงามืดเนี่ยที่เขายังไม่เปิดออกมาเนี่ย ตัวดันแคนเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไปเห็นแผนคนอื่นอยู่นะ แต่ตัวดันแคนเองเขาเป็นคนเสนอแผนไอ้ซิกกี้ซิกกี้อะไรของเขาเนี่ยเขาก็ต้องดำเนินต่อไปโดยเขาจะทำ white paper เนี่ยแชร์ออกมาสู่สาธารณะเนี่ยก่อนวันที่หนึ่งนี้ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยหรือวันอาทิตย์ของประเทศไทยนะวันที่หนึ่งของประเทศเขาวันอาทิตย์ของประเทศไทยก็คือวันที่สอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเอ้าก็เขาก็บอกช่วงเวลาชัดเจนอยู่แล้วคุณจะ วุ่นวายอะไรในเมื่อมันก็ยังไม่ถึงเวลามันเหมือนเรากำลังจะไปดึงเวลาให้มันมาเร็วขึ้นมันเป็นไปไม่ได้นะแต่ไอ้สิ่งที่มันรบเร้ากวนใจมันก็อาจจะเป็นเรื่องภาระการเงินและหนี้สินนั่นแหละนะซึ่งผมก็พูดหลายครั้งว่าเราต้องจัดการที่ตัวหนี้นะไม่ใช่มารอคอยวาสนาอย่างนี้มันไม่ใช่ อันนี้วันนี้นะฮะตัวทวิตทางการเนี่ยนะฮะของ Terra Classic เนี่ยก็ได้บอกว่าเนี่ยเขาก็จะมีการพูดคุยถึงเรื่องอ่าการสิ้นสุดนะ คิว หนึ่ง นะ ในการทำงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าเป็นอาจารย์คิมนะโทเบียนก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันนะเนี่ยก็จะเป็นการ สรุปโปรเจกต์นะว่าที่ได้ทำมามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีการพูดคุย เอ ดี เอ็ม นะก็เหมือนวิทยุอ่ะ อันนี้ก็ไปฟังกันแล้วกันนะนี่ผมก็ให้ลิงก์เอาไว้ให้นะแล้วก็จะมีการทำ คิว สอง นะ คิว สอง ก็น่าจะเป็นการเชื่อมต่ออะไรต่อมีอะไรนะรวมอันรวมไปถึง อะไรนะปัด A เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่จะสร้างขึ้นมาควบคู่เพื่อจะป้องกันหรือแก้ปัญหาในเชนของ Luna Classic นะก็คือเหมือนคล้ายๆว่าคอยแก้ไขปัญหาให้แทนมนุษย์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดำเนินการต่อไปผมก็มองว่า ถ้าคุณถือหุ้นในลักษณะดูมูลค่าเนี่ยเขาก็ไม่ดูความผันผวนในเรื่องราคาหรอกเพียงเขาจะซื้อในจุดที่ต่ำสุดแล้วไปขายในจุดที่สูงสุดในตามเวลาที่เขารอฉะนั้นนี่เราต้องถามใจตัวเองว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะ อีกอันนึงก็เป็นการพูดถึงของ อ่าเล็ก วาย แซด นะเล็ก วาย แซด เนี่ยเขากล่าวบอกว่าถ้า Terra Classic หรือ Luna Classic เนี่ยมีมูลค่าเท่ากับชิบะมูลค่าตลาดหรือ Market Cap เนี่ยนะเออ ก็ราคามันจะขึ้นไปสิบเท่าผมก็ลองคำนวณดูแล้วนะเออเราก็ลองไปดูนะอันนี้เป็น เอ ดี เอ็ม นะ แล้ว ทวิตเตอร์เขาก็ทวิตนี่แหละนะอันนี้ก็เป็นการพูดคุยว่าไอการ repeg เนี่ยมันสามารถทำได้นะมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้อันนี้ก็เป็นการพูดคุยนอกจาก ดันแคนนะหมายความว่าเราก็ฟังคนอื่นบ้างนะไม่ใช่ว่ามโนอยู่แค่คนเดียวนะส่วนข่าวของเล็ก วาย แซด เนี่ยนะเขาก็กล่าวถึงว่า ถ้าถ้ามูลค่าตลาดหรือ Market Cap เนี่ยนะ Luna Classic เนี่ยเท่ากับชิบะเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นไปถึง สิบเอ็กซ์ เลยนะอ่าซึ่งอันนี้เขาก็ว่าของเขาไปนะเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบผมก็เลยลองเอามาเปรียบเทียบให้ท่านดูนะ คืออย่างนี้อุปทานเนี่ย ของชิบะนะของชิบะเนี่ยมันเท่านี้ใช่ไหมนี่ แปลว่ามันเยอะกว่าลูน่าเห็นไหมมันเยอะกว่าลูน่า มันมากกว่าลูน่าเนี่ย ห้าสิบแปดจุดเก้า เท่านะซึ่งในนี้เนี่ยเขาคำนวณออกมาเนี่ยมันจะอยู่ แปดสิบหก เท่านะเดี๋ยวนะ ประมาณ แปดสิบหก เท่า นี่ไง แปดสิบหกจุดหก เท่านะอันนี้เขาคำนวณของเขานะแต่ผมผมผมลองหารดูแล้ว นะพอหารมาแล้วเนี่ยอยู่ ห้าจุด นะ แปดจุดห้า นะ แปดสิบห้าจุดเก้า เท่านะเนี่ยเขาลองหารดูนะส่วน Market Cap ของชิบะเนี่ยอยู่อันนี้ตีเป็นเงินบาทนะสองร้อยเอ่อ สองแสนล้านนะ สองแสนล้านบาท มูลค่า Market Cap ของ Luna ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาทนะ สองหมื่น ล้านบาทนะ ถ้ามูลค่าเนี่ยมันมันเท่ากันนะคือจำนวนเหรียญ เท่านี้นะ Market Cap เท่านี้มูลค่าเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่สาม สามสตางค์ แต่จริงๆแล้วมูลค่าเท่านี้เนี่ยมันเคยขึ้นถึงสองสตางค์มาแล้วสองสตางค์จุดหนึ่งหกนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าลืมนะการคำนวณตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้บวกลบคูณหารเมื่อเป๊กนะ ยังไม่ได้บวกลบคูณหารถ้าเกิดมันบวกลบคูณหารก็คือถ้าเกิดเราคิดด้วยข้อเท็จจริงปัจจุบันอันนี้แปลว่าชุดความคิดปัจจุบันแล้วผมถึงพูดไงฮะอย่าเอาความคิดชุดปัจจุบันเนี่ยไปใช้ในอนาคตเพราะว่าอนาคตยังมีปัจจัยอื่นๆในการเปลี่ยนแปลงอุปทานตรงนี้อยู่ อ่าและอีกอันหนึ่งก็คือ Market Cap ตอนนี้เนี่ยในตลาด Bitcoin ในตัว Bitcoin เองเนี่ย ถ้าถ้าเรามองเรื่องการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังเป็นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยประกอบกับนะ มีเหตุผลประกอบด้วยนะประกอบกับ กระดานเทรดถูกฟ้องร้องกันบรรลัยเลยตอนนี้นะโดยเฉพาะ เอฟ ที เอ็กซ์ คูเอ่อ Coinbase Binance เนี่ย มันต้องรอจนกว่าจะมีการเปิดกระดานกันที่ไหนนะที่ฮ่องกงนะรวมถึงประเทศต่างๆที่กำลังจะออกกฎหมายในการยกเว้นภาษีด้วย ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวดึงดูดให้คนเข้ามาตลาดแต่ไอ้การกระทำทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้เร็วหรอกมันต้องใช้เวลาจนถึงมิถุนานู่น ฉะนั้น NASDAQ ไอ้ตัว NASDAQ เนี่ยก็จะเปิดให้เทรดคริปโตเนี่ยในเดือนมิถุนากรกฎาเช่นกัน ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปมิถุนากรกฎาหมดเลย ฉะนั้นคุณจะไปทำให้ว่าพรุ่งนี้มันถึงเดือนมิถุนาเลยเป็นไปไม่ได้ มันมีแต่อย่างเดียวเท่านั้นคือคุณต้องรอให้มันถึงมิถุนาถูกไหมอันนี้คือข้อเท็จจริงนะ ส่วนเรื่องดวงชะตาเนี่ยดวงชะตาก็คือมันก็ยังอยู่ในบล็อกสิบ สิบเก้าเมษายนหกหกถึงสิบเจ็ดตุลาหกหกอยู่เดียอันนี้คือบล็อกที่หนึ่ง ไอ้บล็อกที่หนึ่งทำไมต้องจัดเป็นบล็อกที่หนึ่งในเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเราก็รู้อยู่ว่า คุณคนที่ดูหมอเป็นก็บอกว่าเนี่ยก็ดาวพฤหัสมันโคจรนะทับราศีเมษนะ ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดแต่ทำไมอาจารย์ตัดวันที่สิบเจ็ดตุลาหกหก คือมันมีข้อเท็จจริงไม่เหมือนกัน นะสิบเก้าเมษายนหกหกเนี่ยถึงสิบเจ็ดตุลาคมหกหกเนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสทับอาทิตย์แล้วราหูทับอาทิตย์ด้วยคือมันมีราหูคายอยู่อ่ะ มันเหมือนเอาง่ายๆเวลาคนจะเดินมันเหมือนมีเสี้ยนคาอยู่อ่ะมันยังเดินไม่คล่องตัวเท่าไหร่เนี่ยจนพอสิบเจ็ดตุลาหกหกราหูย้ายออก ปัญหาทางกฎหมายการฟ้องร้องการดำเนินคดีต่างๆทุกอย่างไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยกฎมงกฎหมายอะไรพวกนี้มันจะคลายออกเลย นะเพราะดาวพฤหัสทับมันก็จะให้ผลดีตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกหกไปจนถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดและยังให้เอฟเฟกต์ต่อไปอีกสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดอีกหนึ่งปีเพราะดาวพฤหัสจะไปร่วมกันกับราหูเอ้ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินโลก ฉะนั้นแล้วเนี่ยสุภาพมาเป็นเงินนะร่วมกันกับมฤตยูเนี่ยแปลว่ามันประสบความสำเร็จในเรื่องไอ้อะไรนะ ซี บี ดี ซี บล็อกเชนการเงินระเบียบการเงินโลกอะไรพวกเนี้ย ในรอบแปดสิบสี่ปี ที่มฤตยูอยู่ตรงนั้นนะอ่าแปดสิบสี่ปีนะมันถึงจะวนมาทีหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้มูลค่าตรงนี้เนี่ยที่เปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็เป็นเพียงการคิดจากอุปทานณปัจจุบัน นะเป็นอุปทานในปัจจุบันนะไม่ใช่อุปอุปทานเมื่อลดแล้วนะเหมือนชิบะเหมือนกัน ตัวชิบะเนี่ยเราคำนวณมูลค่า Market Cap เนี่ยเราบอกว่าจะมากมายเนี่ยเท่ากับนั่นเท่ากับนี่เนี่ยเพราะเราคิดโดยพื้นฐานอุปทานเท่านี้ไง เรายังไม่ได้เผาไอ้ระบบที่จะใช้เผา โดยโดยอะไรนะชิบะเลียมอ่ะ คือยังไม่รู้เลยมันจะเผาชิบะเลียมเนี่ยวันหนึ่งหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะหมดไปเท่าไหร่ และเมื่อเป๊กกันแล้วเนี่ยลูน่าซีไอ้ที่ปริมาณมีเท่านี้จะลดเหลือเท่าไหร่ ไอ้ปัจจัยตรงนี้เรายังไม่ได้คำนึงถึง พอไม่ได้คำนึงถึงเพราะมันยังไม่เกิดเนี่ยเราก็ยังตัดสินไม่ได้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมฮะมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันคำนึงถึงไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะเคยเกิดขึ้นยังไงยังนะการเผาด้วยชิบาเลียมก็ยังไม่เกิดขึ้นมันเป็นแต่เพียงการคาดคะเนเฉยๆนะคาดคะเนเฉยๆนะซึ่งตัวชิบะเองผมก็บอกไว้ในคลิปของชิบะนะตัวลูน่าเองผมก็พูดไว้แล้วว่ามันมีอยู่สองบล็อกด้วยกัน ซึ่งแนวโน้มเนี่ยนะจนถึงวันนี้เนี่ยตัวลูน่าเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นนะโดยวันเกิดของบล็อกเลย นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยน่าจะเชื่อว่าวันเกิดของบริษัทนะถูกแล้วนะถูกแล้วฉะนั้นเนี่ยบล็อกสองบล็อกที่เหลือเนี่ยกับ อะไรนะเว็บมันมีอยู่ห้าเว็บที่มันจะต้องขึ้นน่ะ ที่ผมเคยลงไว้ให้อ่ะที่ Twitter นะผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยที่มันจะเป็นเว็บคูณสามคูณสามขึ้นไปเรื่อยๆอันนั้นก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้เหมือนกันนะฉะนั้นนะคุณลองเอามาเทียบกับช่วงเวลาที่ผมบอกนะ ดูตามนี้แหละแล้วก็ ตั้งออเดอร์ทิ้งไว้นะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะดันแคนจะทำอะไรจะทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะอีกอันนึงก็เนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าฮ่องกงเนี่ยเขาก็เตรียมปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะเพื่ออำนวยความสะดวกในการในด้านธนาคารและจัดหาเงินทุนสำหรับไอ้บิตคอยน์ตลาดคริปโตเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางระดับโลกเลยนะอ่าบูมเบิร์กนะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอเค สหรัฐอเมริกาแบนใช่ไหมดีนะเงินยังไม่ได้อยู่กับมันนะ โอนมาอยู่ฮ่องกงหมดเลยคราวนี้ จีนกินเรียบนี่ นะแบนดีนักนะก็ให้มาอยู่นี่ให้หมดเลยฉะนั้นนะก็จีนกินเรียบนะก็ไม่รู้จะมาเสียใจในภายหลังหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกแหละว่าตัวดันแคนเองตอนนี้คือเราอย่าไปรำคาญเขา เพราะอะไรเพราะว่าตัวดันแคนเองเนี่ยเขาก็มีมีหน้าที่มันก็เหมือนนักการเมืองหาเสียงอ่ะนะเขาก็หาเสียงไปเรื่อยแต่ประเด็นปัญหาคือเขาก็ผุดเขาก็ แย่ไอเดียออกมาเรื่อยๆนะฮะว่าเขาจะเป๊กกันที่เท่าไหร่เขาจะทำยังไงเราต้องรอ white paper เขาก่อน white paper เขายังไม่ออก นะ white paper เขาจะออกวันเนี่ยวันที่หนึ่งมีเมษาใช่ไหมเขาบอกว่าตั้งแต่ยี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีนาจนถึงวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย white paper เขาจะออกฉะนั้นตัว white paper เขาออกเนี่ย มัน มันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มตั้งแต่วันที่เขานอยอ่ะนะที่เขาเข้าไปในห้องแชทแล้วเขาก็นอยอ่ะออกมา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผน repeg เนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วโดยบุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเขาก็เลยล็อกทวิตเตอร์เขาอยู่พักหนึ่งอ่ะนะเคืองนะนอยนอยแต่ด้วยความว่าเขาเป็นผู้เสนอแผนไงเขาก็เดินหน้าต่อนะเขาก็เดินหน้าต่อก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความอึดถึกอึดถึกนะอึดอึดและถึกอึดและถึก ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเออก็เป็นคนที่เอาใจใส่กับชุมชนอยู่พอสมควร เขาก็ นะหาเสียงแสดงศักยภาพให้บุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเห็นนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการฟ้องร้องอะไรก็ช่างผมก็เชื่อว่าทีมกฎหมายเขาก็ต้องตั้งรับไว้อยู่แล้ว เขาก็ต้องมีคนจะทำธุรกิจขนาดนี้เนี่ยเขาต้องมีทีมกฎหมายหรือบริษัทกฎหมายเนี่ยมันเลยเป็นชนวนเหตุให้อ่า Terra Classic DAO เนี่ยต้องมีนักกฎหมายขึ้นมาไงก็เลยจะต้องไปจ้างนักกฎหมายที่เกาะอะไรนะเคแมนใช่ไหม เพื่อที่จะสร้างความเป็นรูปธรรม นะสำนักงานไหนมันไม่มีนักกฎหมายมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละนะการฟ้องร้องและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์คิมเนี่ย นะก็ เหมือนขอมดำดินน่ะผุดขึ้นมาจากอากาศธาตุนะแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ด้านบล็อกเชนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครไหว้วานขานใช้ให้แกมาหรือไม่นะแต่ที่แน่ๆแกมาทำงานให้ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็เป็นอาจจะเป็นผลงานระดับโลกที่จะสร้างชื่อเสียงให้แกในอนาคตถ้าเกิดมันฟื้นฟูสำเร็จนะฮะ อีกอันนึงก็มีข่าวนะว่าแซมถูกยึดโทรศัพท์นะถูกถูกยึดอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็ไม่รู้นะมันมีข่าวออกมานะฮะก็บางคนก็คาดหวังว่าจะมีนะ เขาเรียกว่าหมอผีปลุกผีอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันคุณก็ว่ากันไปสำหรับคนที่เก็งกำไรจะอย่างที่บอกไงมีคนอยู่สองกลุ่มสำหรับลูน่าเนี่ย คือหนึ่งเก็งเก็งกำไรระยะสั้นกับอีกคนหนึ่งหวังผลระยะยาวนะคุณก็ต้องคิดเอาว่าคุณเป็นนักลงทุนแบบไหน คือถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเขาจะไม่ดูสนใจกราฟอะไรเลยซึ่งผมก็ไม่ดูนะ จะขึ้นจะลงหลังๆนี่ผมก็ไม่ค่อยดูนะเพราะว่า ผมก็มีช่วงเวลาผมชัดเจนอยู่แล้วนะเราเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปทำงงทำงานในหน้าที่ของเราดีกว่านะแล้วก็มาดูข่าวรายวันดูข่าวประจำวันตามนี้แหละนะผมก็มองไปว่าเออ ความคิดของเขาเนี่ยมันก็ คือหนึ่งบาทเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้กาวโอเวอร์เกินเอื้อมนะ มันไม่ได้โอเวอร์เกินเอื้อมแล้วมันมีกำหนดกำนาที่ชัดเจนของเราก็มีกำหนดกำนาถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดใช่ไหมฮะ แล้วอีกล็อกนึงเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนิดนึงนะในการที่จะกลับไป ตรงนั้นแต่มันถามว่ามีโอกาสถึงหนึ่งดอลไหมคุณต้องรอให้ราหูไปทับเสาคู่มิตรอ่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฮะซึ่งจะเกิดขึ้นนู้นยี่สิบเจ็ดประมาณวันที่สิบมิถุนายนเจ็ดหนึ่งนู่นน่ะ ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาเจ็ดสองนู่นน่ะตอนนั้นน่ะราหูมันจะไปทับเสาคู่มิตร ไอเกณฑ์ลักษณะนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะถึงหนึ่งดอลในช่วงนั้นน่ะนะฮะเนี่ย เพราะว่ามันก็ใช้เวลาตั้งหลายปีนะแต่ไอ้หนึ่งบาทเนี่ยมันก็ต้องลุ้นกับดาวพฤหัสก่อนสามสิบเมษายนหกเจ็ดที่มันเป๊กกันนี่แหละเพราะการเป๊กของเขา ยู เอส ที ซี เขาตั้งเอาไว้ที่ สองเซนสามเซนใช่ไหม สองเซนสามเซนระหว่างสองเซนถึงสามเซนน่ะ ประเด็นปัญหาก็คือ ราคามันจะเท่ากันเลยไหม คือมันต้อง same same ไงเท่ากันน่ะ นะ ยู เอส ที ซี กับ Luna C แต่ผมก็คิดนะอันนี้คิดความคิดส่วนตัวนะผมก็มองว่าดีไม่ดีนี่จะมี ม้ามืดนะแอบทำอยู่แล้วหรือเปล่านะตลบหลังหรือเปล่าจริงๆแท้แล้วเนี่ยนะตัวดันแคนเองเนี่ยเป็นเพียงแค่ เหมือน อ่าเหมือนนักแสดงอ่ะเหมือนคนที่ออกมาเชิดอ่ะนะแต่คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ มันมีคนทำแล้วมันมีคนทำอยู่แต่แค่หรือเปล่า เพราะสังเกตดูนะเวลาลูน่าลงทีไรมันจะมีแท่งยาวๆเนี่ยสวนกลับมาตลอด เมื่อมีลูน่าลงค่อยๆลงค่อยๆลงมันสวนปืดกลับมาเป็นแท่งยาวๆตลอดคุณสังเกตไหม เห็นมีคนแชร์ไอ้กราฟมาเนี่ยผมก็สังเกตนะพอลงปืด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 แล้วก็มีแท่งยาวขึ้นมาพอลงปืดปืดปืดแล้วก็มีแท่งยาวขึ้นมาพอลงปืดปืดแล้วก็มีแท่งยาวขึ้นมาสวนมาอย่างเงี้ยตลอด นะมันน่าสงสัยนะมันน่าสงสัยนะว่าคนที่ซื้อตรงนี้เนี่ยเขาหวังอะไรอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเหรียญมันไร้ค่ามันไม่มีประโยชน์เนี่ยปกติมันลงมันต้องลงไปเลย มันลงคือมันลงไปเลยอันนี้คือคนไม่สนใจแล้วแต่ ทุกครั้งที่มันลงไปเลยมันจะปืดเป็นแท่งยาวมาให้คุณดีใจเล่นอ่ะแต่มันไม่ได้ขึ้นจริงๆหรอกมันเหมือนเป็นคน คนรอซื้อของถูกอ่ะ บอกเนี่ยฉันทำให้ถึงจุดสิ้นหวังคุณขายมาสินะอ่าคุณขายมาสิพอขายมาปั๊บฉันซื้อพอลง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 ซื้อคืนพอลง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 ซื้อคืนพอลงลงลงซื้อคืนวนอยู่อย่างเงี้ย แล้ว อีกสักพักหนึ่งดีดปื้ดขึ้นไปแล้วคุณก็กระโดดขึ้นไปไปติดดอยอยู่แล้วเขาก็ขายทุบลงมา ก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือวัฏฏะนะวัฏฏะ เป็นวัฏฏะสงสารนะฟังดูอย่างนี้ก็รู้สึกสังเวชตัวเองใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ความอดทนของคุณแล้วนะผมก็ ไม่ไม่มันเป็นการบริหารความเสี่ยงของคุณเองอะนะพูดผมพูดหลายหลายรอบแล้วนี่เป็นคลิปที่สามร้อยเก้าแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะอยู่จะไปใครจะอยู่ไปถึงวันนั้นน่ะอย่างที่บอก กาลเวลามันจะหั่นคนออกไปให้เหลือน้อยลงที่สุดฉะนั้นไอ้คำว่ารวยกันทั้งประเทศไม่มีอยู่จริง เพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีคนท้อไปเรื่อยๆนะจะมีคนท้อและถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนนะทุกกาลเวลานะก็ฝากไว้เป็นกำลังใจผมก็มองว่า ใจเย็นๆรอดูไอ้ตรงนี้มันก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแผนเป๊กของดันแคนเนี่ยมันก็ไม่เกินสามสิบเมษายนหกเจ็ดถูกไหมฮะ เออฉะนั้นน่ะช่วงเวลามันก็ตรง กับมันเนี่ยไอ้ไอ้แผนเป๊กมันก็ไม่เกิน Q คิว หนึ่งของปีหน้าฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกินสามสิบเมษายนหกก็รอมันทำงานดูก่อนสิ จะเป็นไรไปนะก็ฝากไว้ให้คิดนะสวัสดีครับ